สวัสดีครับทุกคนเชียงใหม่ Music Journey เจ็ด กลับมาแล้วรอบนี้ไปจัดที่สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มี line up ศิลปินดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพบกับเดอะสล้อไม้เมืองกองห้วยไร่และ F Hero วันที่ สิบสอง สิงหาคมพบกับเดอะเพอแหลมสมพล Slot Machine และบอดี้สแลมสนุกไปกับดนตรีสุดมันอีกทั้งยังมีกิจกรรม Twilight Run วิ่งออกกำลังกายชมวิวธรรมชาติสวยงามยามเย็นที่สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
และมีบริการตรวจสุขภาพฟรี โดยมีแพทย์พยาบาลจากศูนย์ศรีพัฒน์เชียงใหม่และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
และที่สำคัญงานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายชวนทุกคนมาเที่ยวงานเชียงใหม่ Music Journey เจ็ด ที่สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง ซี เอ็ม เปาของเราไว้ด้วยนะครับไปเที่ยวเชียงใหม่ Music Journey เจ็ด กันเยอะๆนะ